ข้างสามร้อยเด้อเจ้า จะลืมมามาข่อยเจ้าติดหนี้ข่อยสามร้อยเด้อ
สามร้อย
เออ
ข่อยติดเจ้าแม่นบ่
เออ
ป้าดยายอ้วน ป้าดยืมเงินข่อยจ่ายค่าไฟแต่เดือนก่อน
เนี่ย
เจ้าก็ท่านได้ใส่หนี้ข่อยจนนอนเล่นโทรศัพท์เฉยนี่
เจ้าใส่มาใส่เนาะบ่มีเนาะ นี่ข่อยก็รอเงินดิจิตอลเงินหมื่น
โอ้ย
คนเดียวจังว่าจะได้ใส่เจ้า
โอ้จะว่ายามใดเด้อบาดเนี่ย
แต่แต่เดือนนี้ข่อยก็ติดป้ายไว้เจ้าไปเห็นที่อยู่เสาไฟข่อย
ป้ายเจ้าติ
เออ
ข่อยย่างกายมานั่น
เออ
ติดหมอเจ้าไว้ติ
เออ
โอ
เพื่อข่อยว่าอยู่บ้านเขามาโยกหมอเขาก็สิเห็นป้าย
้
ตัวเนาะ คนลาเงินหมื่นมาคนลา ข่อยก็ร้อยอยู่นี่นอนร้อนนอนร้อยอยู่เนี่ย เป็นอันทำมากินเลยนอนรอ จับโทรศัพท์นี่ห้าเงินเขาก็จะได้ไปกดมาใส่หนีเจ้าแล้วก็ใส่ค่าไฟ ส่วนตัว
ยืมเงินคนใส่ค่าไฟค่าไฟแต่ว่าเดือนก่อนจะว่าเดือนใหม่จนว่ามาจนว่าเขาสิ้มายกหมอ
โอ ย อดเอาอดเอาหมื่นหนึ่งผุนเด้นี่เหลืออยู่แล้ว
โอ้ย
เหลืออยู่ดอกไปได้ใส่เจ้าอยู่ดอกเนาะหมื่นหนึ่งสิมาหอดเอามาจะหาร้อยก่อนนะ
อุ้ย
เออมันสิมาหอดเร็วนี่แม่เขาประกาศว่าเจ้าบ่ฟังเดี๋ยวมาหาร้อย
ข่อยก็งึดก็งอ
มาหาร้อย
เดี๋ยวสิมาเอาอีกหาร้อยอีกอยู่
หาร้อยมา
เอา
มันได้อยู่แล้วเขาประกาศว่าเจ้าบ่ฟังเด้อเอามาหาร้อย
มันสิได้ยามใดเดี๋ยวนี้
ได้
โอ้ยเสียได้บ่เนาะ
เขาประกาศจะมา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 ตะกอนมา ก็จะได้ไปซื้อเขาวมามานี่มา
มันบ่มีฮอดปานนั้นดอก
มีจักบาท
ข่อยมีสองร้อยนี่แหม
เออสองร้อยเอามาก่อน ข้างสามร้อยเด้อเจ้า จะลืมมามาข่อยจะติดหนี้ข่อยสามร้อยข่อยจะติดหนี้ข่อยสามร้อย เด้อ
สามร้อย
เออ
ข่อยติดเจ้าแม่นบ่
เออ ก็ข่อยไปซื้อเขาวมามาก่อน
สองร้อย
เจ้าเป็นติดหนี้ข่อยได้สามร้อยเด้อบัดนี้ ข่อยไปซื้อเขาวมามาจะลืมมามาข่อยเด้อ
สองร้อยติดหนี้สามร้อย อหย่างวะ มันแม่นบ่นี่ ยืมห้าร้อยแต่ว่ามีให้สองร้อย ข่อยเป็นหนี้ยายอ้วนอีกติเนี่ย ติดหนี้สามร้อยเอ้า แม่นบ่วะ